สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของโลกฟุตบอล บทวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม เราคัดมาให้ครบจบที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง ทั้งสถิติ ฟอร์มการเล่น และแผนการทำทีมจากลีกดังทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็ม มาเปิดเกมไปพร้อมกันกับ Sport Inside กันครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เกมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ เราไปดูแนวทางประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ วันนี้เราก็คัดมาให้ สี่ คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคย คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตันพบกับไบรตัน คู่ที่สองครับลาซิโอพบกับยูเวนตุส คู่ที่สามบาเยิร์นมิวนิกพบกับกัดบัก และคู่ที่สี่ครับบาเลนเซียพบกับเกตาเฟ่ เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ดูพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันได้เลยครับ ไปเริ่มวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตันพบกับไบรตัน คู่นี้นะครับเตะเวลา สามทุ่มตามเวลาบ้านเราที่สนามโมลินิวสเตเดียมครับ ไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับวูฟแฮมตันนะครับแข่ง สามสิบห้า นัดชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ สิบแปด ยิงได้ ห้าสิบเอ็ด ประตูเสีย หกสิบสอง ประตูมี สี่สิบเอ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง ส่วนทางฝั่งไบรตันนะครับแข่ง สามสิบห้า นัดชนะ สิบสาม เสมอ สิบสาม แพ้ เก้า ยิงได้ ห้าสิบเจ็ด ประตูเสีย ห้าสิบหก ประตูมี ห้าสิบสอง คะแนนอยู่อันดับที่ สิบ ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับวูฟแฮมตันนะครับเจอกับไบรตันมา ห้า เกมหลังสุดเอาชนะไบรตันได้ หนึ่ง เกม เสมอกันไป สอง เกม ส่วนอีก สอง เกมที่เหลือแพ้กับไบรตันครับ เราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับวูฟแฮมตันนะครับชนะอิปสวิชทาวน์สองประตูต่อหนึ่งชนะสเปอร์สี่ประตูต่อสองชนะแมนยูหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะเลสเตอร์สามประตูต่อศูนย์และแพ้กับแมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของไบรตันนะครับแพ้คริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อสองเสมอเลสเตอร์สองประตูต่อสองแพ้เบรนท์ฟอร์ดสองประตูต่อสี่ชนะเวสต์แฮมสามประตูต่อสองและเสมอกับนิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับวูฟนะครับของกุนซือวิกตอร์เปเรล่าเพิ่งจะบุกพ่ายกับแมนซิตี้มาศูนย์ต่อหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับยังคงไร้เงาของซาซาคารายซิตเอนโซกอนซาเลสเลออนชิโวมเยสันมอสเกราและซามูเอลจอห์นสโตนครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดคาดว่าเปเรล่านะครับเตรียมวางหมากในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีมาติอุสคุนยาออกสตาร์ทหน้าล่าสกอร์ครับและใช้ชองริกเนอร์เบลกาดกับมาเซลมูเนซี่ครับควงคู่สร้างสรรค์เกมไปดูความพร้อมทางฝั่งผู้มาเยือนไบรตันกันบ้างครับของกุนซือฟาเบียนฮูเซเลอร์ครับเพิ่งจะเปิดลังเจ้ากับนิวคาสเซิลมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาความพร้อมของทีมนะครับยังหมดสิทธิ์ใช้งานชาวเปโดครับที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกับเฟดี้คาดิโอกูเจมมินเนอร์และจอร์จินิโอลูสเตอร์ครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บคาดว่าฮูเซเลอร์นะครับเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง โดยมีแดนนี่เวลเบกครับออกสตาร์ทยืนหน้า และใช้แมทธิวโอไรลี่รับบทเป็นเพลย์เมคเกอร์ครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับวูฟแฮมตันครับเพิ่งเปิดบ้านพ่ายกับแมนซิตี้มาศูนย์ต่อหนึ่งในเกมล่าสุด ขณะที่ หก เกมก่อนหน้านั้นครับพวกเขาเก็บชัยชนะรวดแถมยิงไปถึง สิบสาม ประตู ยิ่งวันนี้ได้บู๊ในรังของตัวเองครับ ยิ่งหายห่วงไร้กังวลสวนทางกับทีมเยือนไบรตันครับที่เกมรับบอกเลยว่ายุ่งเหยิงสุดๆ หลังเสียไป สิบหก ลูกตลอด เจ็ด เกมที่ผ่านมา แน่นอนว่าหากรับมือกับความร้อนแรงของเจ้าบ้าน มีโอกาสที่จะโดนสอนเชิงพอสมควรครับ คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดวูฟแฮมตันสองไบรตันหนึ่งครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ สอง เลยครับ ในศึกเกาโชซีเรียอาเป็นการพบกันระหว่างลาซิโอพบกับยูเวนตุสคู่นี้นะครับแต่เวลา ห้า ทุ่มตามเวลาบ้านเรา ที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกครับ เราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับลาซิโอนะครับแข่ง สามสิบห้า นัดชนะ สิบแปด เสมอ เก้า แพ้ แปด เกม ยิงได้ ห้าสิบแปด ประตูเสีย สี่สิบห้า ประตูมี หกสิบสาม คะแนนอยู่อันดับที่ หก ของตาราง ส่วนทางฝั่งยูเวนตุสนะครับแข่ง สามสิบห้า นัด ชนะ สิบหก เสมอ สิบห้า แพ้ สี่ เกม ยิงได้ ห้าสิบสอง ประตู เสีย สามสิบสอง ประตู มี หกสิบสาม คะแนนอยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับลาซิโอนะครับเจอกับยูเวนตุสมา ห้า เกมหลังสุด เอาชนะยูเวนตุสได้ สอง เกมครับ ส่วนอีก สาม เกมที่เหลือแพ้กับยูเวนตุสไปครับ เราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับลาซิโอนะครับเสมอกับโรม่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะโบโดกิม สาม ประตูต่อหนึ่งชนะเจนัว สอง ประตูต่อศูนย์เสมอกับปาม่า สอง ประตูต่อสองและชนะเอมโปลีหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของยูเวนตุสนะครับเสมอโรม่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะเลเช่ สอง ประตูต่อหนึ่งแพ้ปาม่า ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งชนะมอนซ่า สอง ประตูต่อศูนย์และเสมอกับโบโลญญาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ เจ้าถิ่นทัพอินทรีฟ้าขาวลาซิโอครับของกุนซือมาโกบาโรนีพวกเขาไม่แพ้ใครมา หก นัดติดต่อกันแล้วครับ ส่วนความพร้อมวันนี้มีข่าวดีเพราะจะได้ตัวนูโน่ อาวาเรสครับกับมานูเอล ลาซารีครับหายเจ็บกลับมาช่วยทีม ขณะที่อดัมมารูสิตเจ็บในนัดล่าสุดครับแต่คาดว่าน่าจะหายทัน เกมนี้นะครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับจะวางกุสตาฟ อิซักเซน บูรายเดีย และมัสเตีย ซักคันยี่ครับคอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกอย่างวาเลนติน กาสเตยานอสที่จะลงล่าสกอร์ในเกมนี้ ไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนทัพม้าลายยูเวนตุสกันบ้างครับ ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ สอง นัด ส่วนความพร้อมวันนี้นะครับ ตัวเจ็บนอกจากหน้าเดิมๆแล้วยังเสียอันเดียคัมเบียโซครับเพิ่มไปอีกหนึ่งราย และยังขาดแนวรุกอย่างเคนานยิลดิสครับแนวรุกตัวเก่งที่ติดโทษแบน ข่าวดีคือดูซานวลาโฮวิชกองหน้าตัวเก่ง ฟื้นตัวพร้อมช่วยทีมครับ ด้านการจัดทัพนะครับ แนวรุกจะวางนิโคลัสกอนซาเลสกับฟรานซิสโกคอนไซเซาคอยปั้นเกมร่วมกันครับ สนับสนุนหัวหอกอย่างโคโรมูอานีที่จะลงล่าสกอร์ในเกมนี้ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ เจ้าถิ่นลาซิโอพวกเขา มีฟอร์มที่ฝืดจัดเพราะผลงานในรังเหย้า ห้า นัดหลังสุดเสมอกับคู่แข่งทั้งหมด ขณะที่ทีมเยือนยูเวนตุสครับฟอร์มนอกบ้านย่ำแย่ไม่ชนะใครมาสี่นัดติดต่อกัน แถมทั้งคู่มี หกสิบสาม แต้มเท่ากันครับ แต่ผลต่างประตูได้เสียบวกลบยูเวนตุสดูดีกว่า แต่ก็บ่งบอกว่าพื้นที่แชมเปี้ยนลีกพวกเขามีโอกาสถูกแย่งชิงได้ครับ แมตช์นี้จึงสำคัญสำหรับทั้งสองทีมเป็นอย่างมากครับ คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดลาซิโอสองยูเวนตุสหนึ่งครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ สาม เลยครับ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบกับกลัดบัคคู่นี้นะครับเตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราที่สนามอาริอันอารีนาครับ เราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ ยี่สิบสาม เสมอ เจ็ด แพ้ สอง เกม ยิงได้ เก้าสิบสาม ประตูเสีย สามสิบสอง ประตูมี เจ็ดสิบหก คะแนนอยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตาราง ส่วนทางกลัดบักนะครับแข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ สิบสาม เกม ยิงได้ ห้าสิบห้า ประตู เสีย ห้าสิบสี่ ประตู มี สี่สิบห้า คะแนนอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางครับ เราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเจอกับกลัดบักมา ห้า เกมหลังสุด เอาชนะกลัดบักไปได้ สาม เกมครับ เสมอกันไป หนึ่ง เกม แพ้ให้กลัดบักไป หนึ่ง เกมครับ เราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเสมอดอร์ทมุนด์สองประตูต่อสอง เสมออินเตอร์มิลาน สอง ประตูต่อ สอง ชนะไฮเดนไฮม์ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ชนะไมนซ์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ และเสมอกับไลป์ซิก สาม ประตูต่อ สาม ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของกลัดบักนะครับเสมอซังเปาลี หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แพ้ไฟบวก หนึ่ง ประตูต่อ สอง แพ้ดอร์ทมุนด์ สอง ประตูต่อ สาม แพ้โฮลสไตน์คิล สาม ประตูต่อ สี่ และเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ สี่ ประตูต่อ สี่ ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแม้ว่าเกมล่าสุดพวกเขาจะทำได้เพียงแค่เสมอก็ตาม แต่มันก็ดีพอที่จะทำให้ลูกทีมของแวซองกอมปานีผงาดคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จผงาดคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จครับแถมความพร้อมก่อนลงเตะวันนี้มีข่าวดีเพราะจะได้ตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งของทีมลงกลับมาช่วยทีมครับส่งผลให้โทมัสมุลเลอร์จะถอยร่นลงไปยืนเป็นเพลย์เมคเกอร์พร้อมกับขนาบข้างด้วยไมเคิลโอลิเซ่กับเลรอยซาเน่ครับที่คอยช่วยเติมเกมทางริมเส้น ไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนกลัดบักกันบ้างครับจากฟอร์มการเล่นที่ชนะใครไม่ได้เลยตลอด ห้า เกมหลังสุด เท่ากับว่าลูกทีมของเชราโดเซโอเน่ครับไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นแล้วในซีซั่นนี้ครับอย่างไรก็ตามการจัดทัพในวันนี้จะได้เห็น สิบเอ็ด ตัวนักเตะจากแมตช์ล่าสุดครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีลงสนามต่อเนื่องด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วางทีมไคดีนครับหัวหอกตัวเป้าที่เกมล่าสุดซัดประตูที่ สิบหก ของตัวเองในซีซั่นนี้ ยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าครับโดยมีเควินสโตเกอร์ห้องเครื่องออสเตรเลียครับลงบัญชาการเกมวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับกลัดบักไม่มีอะไรให้ต้องกังวลหรือลุ้นแล้วครับทำให้การออกไปเยือนวันนี้น่าจะเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับขณะที่บาเยิร์นมิวนิกเองเจ้าบ้านก็การันตีแชมป์ลีกแต่เชื่อว่านัดนี้ยังคงเน้นอยู่เพราะเป็นการลงเตะนัดสุดท้ายต่อหน้าแฟนๆในซีซั่นนี้ครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดบาเยิร์นมิวนิกสี่กลัดบักสองครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายครับในศึกลาลิก้าสเปน เป็นการพบกันระหว่างบาเลนเซียพบกับเกตาเฟ่คู่นี้นะครับเตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราที่สนามเมสตายาครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับบาเลนเซียนะครับแข่ง สามสิบสี่ นัดชนะ สิบ เสมอ สิบสอง แพ้ สิบสอง ยิงได้ สี่สิบ ประตูเสีย ห้าสิบเอ็ด ประตูมี สี่สิบสอง คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางครับส่วนทางฝั่งเกตาเฟ่นะครับแข่ง สามสิบสี่ นัดชนะ สิบ เสมอ เก้า แพ้ สิบห้า เกมยิงได้ สามสิบเอ็ด ประตูเสีย สามสิบเอ็ด ประตูมี สามสิบเก้า คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับบาเลนเซียนะครับเจอกับเกตาเฟ่มา ห้า เกมหลังสุดชนะเกตาเฟ่ได้ สอง เกมครับเสมอกันไป หนึ่ง เกม ส่วนอีก สอง เกมเป็นฝ่ายพ่ายกับเกตาเฟ่ไปครับเราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับบาเลนเซียนะครับชนะเรอัลมาดริดสองประตูต่อหนึ่งชนะเซบีย่าหนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอราโยบาเยกาโน่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเสมอเอสปันยอนหนึ่งประตูต่อหนึ่งและชนะลาสพาลมัสสามประตูต่อสองครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของเกตาเฟ่นะครับชนะเรอัลบายาโดลิดสี่ประตูต่อศูนย์แพ้ลาสพาลมัสหนึ่งประตูต่อสามแพ้เอสปันยอนศูนย์ประตูต่อหนึ่งแพ้เรอัลมาดริดศูนย์ประตูต่อหนึ่งและแพ้ให้ราโยบาเยกาโน่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเจ้าบ้านบาเลนเซียนะครับไม่มีใครเจ็บเพิ่มจากเกมที่ผ่านมานอกจากเครี่กอเรอาครับส่วนเซซ่าตาเรกาครับกองหลังตัวหลักพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมครับนอกนั้นครับเตรียมส่งขุมกำลังชุดเดิมครับตามระบบ สี่ สี่ สอง พร้อมกับวางอูโกโดโรครับที่กดคนเดียว สอง เม็ดในเกมที่ชนะลาสพามัสสามประตูต่อสอง ลงล่าสกอร์ในเกมนี้กับลาฟาเมียครับไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนเกตาเฟ่กันบ้างครับ <coughs> ยังไม่มีชื่อของคริสตานตุสอูเช่ครับที่โดนแบนเป็นนัดสุดท้ายรวมถึงเชเน่ดาโกนัมกับมาโรอารัมบารีครับที่ควงแขนจะติดโทษแบนครับแต่จะได้กองหน้าอย่างอาบาโรโรดิเกสพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมครับส่วนควรมี่โกบาและเดียโกริโก้ครับยังควงแขนบาดเจ็บนอกนั้นพร้อมประจำการตามแผน สี่ สี่ สอง โดยมีบอค่ามาโยรันครับที่จะลงล่าสกอร์กับเบอร์ตูยิลดิมครับวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับบาเลนเซียเล่นด้วยความมั่นใจต่อเนื่องหลังจากไม่แพ้ใครมาติดต่อ เก้า นัดแล้วและเก็บชัยชนะได้ สาม จาก สี่ เกมล่าสุดพร้อมกับโอกาสอยู่รอดสูงลิ่วครับโดยคอยแค่ สาม คะแนนก็จะการันตีครับส่วนเกตาเฟ่ครับออกทะเลด้วยการพลาดท่า สี่ เกมรวดแบ่งเป็นแพ้นอกรังทั้งหมด สี่ เกมแถมยิงใครไม่ได้เลยครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดบาเลนเซีย สอง เกตาเฟ่ หนึ่งครับเราไปสรุปผลประจำวันที่ สิบ พฤษภาคมกันอีกรอบนะครับคู่แรกนะครับให้วูฟแฮมตันชนะไบรตันสองประตูต่อหนึ่งคู่ที่สองครับให้ลาซิโอชนะยูเวนตุสสองประตูต่อหนึ่งคู่ที่สามให้บาเยิร์นมิวนิกชนะกลัดบักสี่ประตูต่อสองและคู่ที่สี่ครับให้บาเลนเซียชนะเกตาเฟ่สองประตูต่อหนึ่ง ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาจนจบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ